แปด พระพุทธรูปทองคำในประเทศไทย หนึ่ง พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร วัดไตรมิตรวิทยาราม วรวิหาร กรุงเทพมหานคร เป็นพระพุทธรูปทองคำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และขนาดใหญ่ที่สุดในโลก จนกินเนสบุ๊กต้องบันทึกไว้ สอง พระร่วงทองคำ วัดมหานภาราม วรวิหาร กรุงเทพมหานคร พระทองคำศักดิ์สิทธิ์กลางเกาะรัตนโกสินทร์ ใครมาบนบานก็มักจะได้อย่างที่หวัง จนชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่ว สาม หลวงพ่อทองคำ วัดเทพนารี กรุงเทพมหานคร พระทองคำแท้ที่ถูกซุกซ่อนอยู่ในปูนปั้นมาช้านาน สี่ พระพุทธรัตน์สุวรรณมงคล วัดพะเยา จังหวัดสระบุรี เชื่อกันว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำในสมัยกรุงศรีอยุธยา เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่ยังคงเหลืออยู่ในปัจจุบัน ห้า พระพุทธสุโขโพทอง วัดพิพัฒน์มงคล จังหวัดสุโขทัย เป็นพระพุทธรูปทองคำปางมารวิชัย สมัยสุโขทัยเป็นราชธานี หก พระแสนแส้ทองคำ วัดพระเจดีย์ซาวหลัง จังหวัดลำปาง พระโบราณสมัยล้านนา เคียงคู่วัดเก่าแก่กว่าพันปี เจ็ด พระพุทธรูปทองคำ วัดคลองแดน จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นพระพุทธรูปทองคำที่มีลักษณะพุทธศิลป์สวยงามที่สุด เพราะมีทั้งศิลปะล้านนา ล้านช้าง เชียงแสน และนครศรีธรรมราชมาผสมผสานเข้าไว้ด้วยกัน แปด หลวงพ่อพระทอง วัดพระทอง จังหวัดภูเก็ต เป็นพระพุทธรูปครึ่งองค์ ที่หลายคนรู้จักกันในชื่อพระผุด อีกหนึ่ง Unseen Thailand ที่น่าสนใจของจังหวัดภูเก็ต และถ้าใครมีเพิ่มข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพระพุทธรูปทองคำ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ และขอให้เพื่อนๆทุกคนได้รับผลบุญที่จะส่องสว่างนำทาง ดั่งสีทองสุกสกาว ให้ชีวิตมีแต่ความเจริญความโชคดีตลอดไปค่ะ